สวัสดีค่ะ ช่องปากดีก่อนเกมกับรายการผู้หญิงข้างสนาม รายการที่ทำให้คุณดูฟุตบอลสนุกมากยิ่งขึ้น กับเรื่องราวต่างๆในสไตล์ของผู้หญิงผู้หญิง เพราะว่านักฟุตบอลมีจุดขายนั่นเอง วันนี้เรามาเริ่มกันที่ ห้า อันดับของนักฟุตบอลที่อายุเข้า สามสิบ แล้ว ยังดูดีกันอยู่ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีใครบ้าง อันดับที่ ห้า นะคะ โอซิลจากทีมอาร์เซนอล อันคนนี้อายุ สามสิบ แล้ว แต่จะบอกว่าถึงอายุ สามสิบ แล้วแต่ยังไฟแรงอยู่ ยังยังหล่ออ่ะ ยังดูดีในสไตล์ของเขาเองนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เขาจะดูผอมไปบ้างนั่นเอง อันดับที่สี่ เปโดร ทีมเชลซี คนนี้อายุ สามสิบสอง แล้ว แต่รอยยิ้มของเขามีเสน่ห์มากๆ ต้องบอกเลยว่าเวลาเขายิ้มอะทำให้เขาดูดี ดูดีจริงๆ อันดับที่สาม ชิลู จากทีมเชลซี คนนี้อายุ สามสิบ แล้วนะคะ ต้องบอกว่าคนนี้เรียกที่รักเลยดีกว่า แล้วผลงานที่ผ่านมา เพิ่งเอาทำประตูให้ทีมเชลซีชนะแอสตันวิลล่าไปนะคะ ในนัดล่าสุดเลย มาอันดับที่สองค่ะ เจมี่วาร์ดี้ ทีมเลสเตอร์ซิตี้ คนนี้อายุ สามสิบสาม แต่ต้องบอกว่าคนนี้เบียดกับชิลูเลย เพราะว่าแต่ด้วยความที่เขาหน้าเด็กกว่าชิลูนิดนึง ก็เลยมาเป็นอันดับสองแทนนั่นเอง อันดับที่หนึ่งคริสเตียนฟุก ทีมเลสเตอร์ซิตี้เหมือนกันค่ะ คนนี้อายุมากที่สุดเลย อายุ สามสิบสี่ แต่ต้องบอกว่าทำไม สามสิบสี่ แล้วยังหล่อและดูดี ด้วยความที่เขาแบบว่าเข้มแหละ มีหนวด มีเหนอแบบทำให้ดูแบบ สามสิบสี่ แต่แบบมันไม่ใช่ สามสิบสี่ อ่ะ มันดูหนุ่มๆอ่ะนะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ ห้า อันดับของนักฟุตบอลที่อายุ สามสิบ แล้วยังดูดีอยู่ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องปากดีก่อนเกมกันด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่านักฟุตบอลคนอื่นๆที่อายุ สามสิบ กว่าแล้วยังดูดีกว่า นี้อีก ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ว่าไงวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย